ใช่แท้เมนยันงบองาเสียงอะนะโดยสบายดีโอ้พี่น้องวันนี้เป็นครูได้มือน,นี่ฮะเป็นครูสอนทางน้องเพิ่นครูคพิเศษก่อ,อนจะเดินทางกลับบ้านสอนน้องเพิ่นเลยสอนน้องเลยไล่ได้ดุงหนังสือเขียนงามอยู่บ่เสียงได้อยู่เพรอ่านได้อยู่โอ้ยพี่น้องบอกบ่เสียงบอกเพิ่นสะกดโดยโดยแต่ก็ไม่โทษอ่านหรือท่า กับสบ,สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางเลาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทั้งต่าง канал, ประเทศเั้เพื่อนเนาะเอาพี่น้องไอ้มาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิร์มชาแนลคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อมันน you you ี่ก็ได um, ้ช่วงบ่ายมุ่งกกว่าแก้แกนี่แหละพี่น้องไอ้หิวเข่าหิวนนำแต่พี่น้องไอ้พอดีสิมาอ่าบอกบักลาก่อนพี่น้อง่าลุงสิลงไปไปแล้วพี่น้องเอ้น้องเหล้วน้องเพื่อนเนาะพอดีเอ็นว่า สีามาบอกเพิ่นแล้วก็สีมาเอาปึ้มาาสาระอันภาษาลาวนาะพี่น้องเสาระอุสอาสระอุสอูพวกนี้แหละน้องเพิ่นก็ยังสะกดบ่เป็นอยู่เมื่อวานก็เลยซื้อบ่ออันนี้ก็เลยสีมาบอกเพิ่นแล้วก็พอดีเนาะพี่น้องจังไก่กะเขากราบขอบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่เบิดสุขุสุขชนนาะพี่น้องเอื้ออรินลี่พี่น้องรักๆในกับน้องแล้วนี่ก็เอื้ออรินลี่เมฮักของน้องเพิ่นนี่ละพี่น้องเอ้ยเป็นไงลงกมาเป็นสะพานบุญให้ ใส่มอบเงินมอบทองให้น้องอ่าอดำที่ขาหักสองฟังมือนี่นะพี่น้องน่ากะอ่าหน้านุ่งพี่น้องอ่าห้ลูกมาือเสื้อผ้าแล้วงามๆรอใหายประกาใส่เปลี่ยนโสมเพิ่นพี่น้องไอ้เปลี่ยนลูกเพิ่นแน่มาฮอดแล้วพี่น้องบุรีหาปึ้มสระอึสระอาสระอุสระอูสระอิสระอีบอ่เห็นพี่น้องเอ้ยจักแม่นไวใสอีกเล้พี่น้องเนาะ ได้กระเทียวนี่เนาะพี่น้องนี่ขาดอ่าบ่ได้สีสำคัญเนาะพี่น้องกะกาบขอบุญขอบุณเอื้อยหนูหลักพี่น้องแล้กะเอื้อยลุจีลาพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ทางประเทศเบลเยียมเนาะพี่น้อแล้วก็สายสัมพันธ์ลาวไทยเบลเยียมพี่น้องอ่าเพิ่นได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งพี่น้องเนาะครับมาให้ลุงขึ้นไปเจ้าหน้าเจ้าหนให้โพตุอ่ากินน้ำคลองอาบน้ำน้องขนาดพี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นแหละบ้านสกี อยูอ่หมู่บ้านของน้องอดาดำพี่น้องกราบขอบุญขอบคุณเอื้อเพื่อหลายๆพี่น้องเนาะที่พี่นองนนมีนำ้ำจิตน้ำใจใด้ส่งเงินส่ง,ง,สงทองมาให้ลุงเป็นสะพานบุญไห้ในเทื่อนนี้ครับซื้อหืดซื้อยาน้ำแน่พี่น้องไอ้ซื้อหืดซื้อยาก็มาแจกพี่แจกน้องแจกผู้ไข่ผู้หนาวาป้องการโารคไข้เลือดออกหรือว่าไข้ย,ยุ่งอะไรพี่น้องไอ้ช่วงนี้ก็ลงกสิเข้าไปแจกอีกอีกบ้านหนึงน่งเนาะเพื่ท่านได้แจกพี่น้องกันิีรษะไปแจกไป้เลยครับ กราบขอบุญกับคุณเอื้อนุรักษ์อะไรก็เอื้อรุจิลาเนาะพี่น้องที่อยู่พุ่นแหละประเทศเบลเยียมเนอะเอื้อเด้อก็ขอให้เอื้อมีแต่ความสุขกายสบายใจความเจ็บจะได้ความไข่จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เอื้อและทีมงานสายบุญอยู่เบลเยียมพี่น้องระวังไทยไร่เล้าเนาะพี่น้องเพิ่นกันรมรมทุนกันส่งเงินมาให้ลูกเป็นสะพานบุญให้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องกัดจั๊กสิจังไหนพี่น้องยังเหลืออยู่สามเกตยังบ่ทันได้แตะได้ต้องเลยคันมโอนีบ่ทันกัดเดินทางต้องก่อนก กาสิแจกพี่แจกน้องบ่มีปัญหามันบ่ได้เลนเอานะพี่น้องบอ่ได้เน่าได้เสียแต่ว่ายานี่ต้องแจกพี่น้องช่วงนี้ฝนตกยันไข่ย,ยุ้งออกแต่เสียอย่างเดียวหาปุ้มบพ่พ่อพี่น้องเอ้ยน้อจักเสียจ,จังใดเดี๋ยวมักลากาอยู่ชวนพุ่นบริสันว่าฮะไปพี่น้องไปไปเยี่ยมไปยามจังใดกัเดเสียวหือายาให้มักลาน้ำเนยยาทั้งเอื่อยอ่าหนูรักพี่น้องเลยก็เอื่อยลุจีลาพี่น้องอันที่เป็นปากเงินมา หาลุงฮัลซื้อขึ้นทุยามาให้ยบักลาอ่ากินมาแจกพี่จากน้องบอ่ได้แนี้ห้แต่อ่าผู้นี้ให้เบิร์ตพี่น้องเลยเดีย๋ยวลุงสิไปแจกอีกบ,บ้านหนึงหน่งเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านแก้งไข่เพิ่นละไ,ไ,ไปพี่น้องไปไปเยี่ยมไปส้มไปบอกอ่าบักลาก่อนสิลงป้าแล้วบัดนี้โอ้เจ้ไปพี่น้องเลยฮ่าเจ้าห่อนอบเอาโวดโพนี่ยินว่าไปอันว่าหัวให้หัวสวนมาสั่นว่าเอ้ยเนาะ พุ่นทั้งเม่ตู้ก้าเสือแค้นแอวเทเลึเทเลึกอยู่<ม>ไปไปน้ำลานไปอันน้ำจ้อะไปน้ำลานโดยสบายดีดยแม่โดยสบายดีเด้พอพ่อเด้อสบายดีเจ้าพุ่นพูดได้เสถันน,น่ะอันนั้นคนไทยบ้านโอ้<า>ไทยบ้านโดยเอ้ยล่ะสบายดีพี่น้องนี่ลูกโดยสบายดีแม่โดยทั้งพุ่นได้เสถัน โอ้ยน้องเอ้าสบายดีน้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้าโอ้ยน้องแชมเปญอันนี้แห้งผมแห้งแข่งแห้งจอยลงมาที่นี่โดยโดยโดยเอ้าว่าเป็นยังไงน่ะอืมชิมื่อปลาได้ด้บันี้ได้กลับมาเถอะน่ะหายไปไว้ายในเด้อเอ้ยพี่น้องเอ้เพิ่นอันนี้ ไงไซหลานไซไปทั้งในแหละบอกคือว่าได้ยินว่าไปให้ไปชวนไปเสียหญ้าบอไปเลาะเบิ้งยันพี่ช่างอันนั้นยันเบันลมยันหลันน้ำยันแม่เข้าชวนเออยยันแม่เข้าพวกเข้าชวนเพิ่อนเพิ่นปั่นจักรยานมาไปจักรยานเพิ่นไปใช้จายรถสี่เพิ่อนเด้บนป่าเด้อโดยโดยเอ้าเอาเพิ่นไปไปไอ๋อเพิ่นไปปัดไปรถเขาเดียวไปเบิ้งเนาะ อุ่นใจได้นีเนาะร้านในรถแบบให้ร้านไปยังเดียวพอตู้ก็ไปตู้เยื่อนมาเนี่ยสีเมื่อปลาได้ได้แม่ให้บาด้นะโดยโดยโดยเอาทางนี้ทางนั้นกับเบิ้งพอดีอันว่ามีทางเอื้อยพ่นซื้อยามาอันว่าบริจาคฮขกกับผมฉันได้บริจาคอาจารย์นาฮาก็สีเอาไว้ให้ช่อเจ้าเพื่อเจ็บหัวตัวห้อนมาเราได้กินตัวนี้นี่ยาพาราพาราได้พ่อเด้อ อันนี้นี่ไฮบักลากินกได้ตัวนี้คือยาแก้อักเสบหรือว่ายาอัมปีบ้านเขาแะละไม่รับเป็นนองเป็นยังเขาก็กินตัวนี้นี่แมนนี่ตัวนี้นี่เนอะตัวนี้ทิฟฟีน่นี่อันนี้อ่าดีขอเช่นพี่น้องดีข้อเช่นดีข้อเจ่นนี่ก็เจ็บไข่ไปให้ไปสวนมาถึกยุง้งคบยุ้งกัดบ่สบายได้กินตัวนี้ก็กิกนได้พาลาตัวนี้ คาราเนี่ยกับปวดหัวม้วเก้ากินได้คือกันเอ้าอันนี้กินนราไม่ลายนราไม่ลายโอ้เจ็บท้องบ่ไว้ตัวนี้พ่อไอ้ตัวนี้ตัวนี้นี่คือเจ็บท้องเจ็บท้องกินตัวนี้นี่ตัวนี้เข้าไปเด้งมาที่นี่นี่เอ้าปวดหัวอีกเป็นไขรทิฟฟี่นี่มีตัวนี้เด้อแก้ปวดหัวเป็นไขรแก้ไขรแก้ปวดหัวนี่พ่อมี มีตัวนี้นี่แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้น้ำอ่าตัวนี้ของผู้ใญ่ตัวนี้ของเ็กน้อยนี่พี่น้องทิฟฟี่ไมลาลูกลานเป็นไข่เป็นน้ำให้ลูกลานกินตัวนี้บวงหนึ่งบวงหนึ่งเนื้อไ่ตูเด้อเป็นน้ำนี่เนาะเป็นน้ำของเ็กน้อยเป็นน้ำนะเป็นเป็นน้ำนึ่งของเ็กน้อยเจ็บหัวเอาให้ลานกิน มันกินง่ายรสชาติออกหวานๆเขาเอายาบนาะโดยเธอระบ่วงไม่ต้องให้กินหลายคันว่าพาราทิพพีหรือว่าดีข้เจนนี่เจ้าเลือกกินตัวใดก็ได้สองอันนี่นี่คันปวดหัวแห้งก็สองเม็ดก็ได้เด้อพ่พอเด้อฮาเขากับบวมเป็นแพทย์เป็นหมอกันตามนั่นแหละเอากับหู้จักขึ้นกันเขาก็ได้ชิชงบังลาเลียนให้เป็นแพทย์เป็นหมออยู่เดี๋ยวนี้โดยเอาไปเมื่อป้าได้ไหมนี่นะ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเอาโดยโดยเอ่อเอาเพื่อนกับใครแน่พี่น้องนี่ผู้เอาใส่หันมาทันนี่บัดได้แล้วเก่งๆโอ้ตักแล้วชื่อได้สะกดง่ายแท้เมนยังหัาเสียงอะนะโดยสบายดีโอ้พี่น้องมันนี่เป็นคู่ได้มือนกัฮะ คูสอนทางน้องเพิ่นครูพิเศษก่อนจะเดินทางกลับบ้านสอนน้องเพิ่นเลยสอนน้องเลยไล่ได้ดุงหนังสือเขียนงามอยู่เ่าเสียงได้อยู่พออ่านได้อยู่โอ้ยพี่น้องบอกบ่เสียงบอกเพิ่นสะกดโดยโดยแล้วก็ไม่โทษอ่านเท่าโดยแล้วเราก็เขียนเเองดียวเนาะโดยกดเขียนเองเลยเอาไม่ได้เริ่มได้แต่ว่าดุลละเริ่มได้แต่ว่าเริ่มได้เริ่มได้แล้วชอนน่องใช้ได้เสียงนี่ชอนน่องใช้ได้เจ้าน่ะ บอกชื่อเป็นก้อนแต่ก็ซื้อแล้วก่อนโอ้ให้เขียนชื่อเป็นก้อนถามชื่อแล้วทิ้งาเขียนชื่อยังโมเป็นหรอ่ะก็มแล้สะกดตบอกแคนี้ลดปากเลยบาดนี่นะโดยโดยโดยเออนายไปชี้กรพาโดยคันว่าคันว่าเท่าแล้วนี่กะบอกดูบอกดูเขียนว่าเท่าแล้วบาดนี่เท่าแล้วนี่เดรนี่เขียนแบบนี้ได้เลยโดยเขียนแบบคือเจ้าเขียนนี่อ่ะ thế, chạy vào đi, chạy bo, à, cầm máy, cầm máy, cầm máy, rồi, yên, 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 เออได้ได้ได้ลุงใช้บะะังละให้เบิ้งลุงไว้ให้ลุงเบิ้องนี้ <c oughs> <c oughs> นางสือบ่ได้ขี่ไล่ได้พี่น้องเลยนางสือเออลายมืองามเขียนข้างขวาข,ข้างขวาเนาะขันลุงนี่โยมคู่ตีได้เลยตะกี้เขียนข้างซ้ายว่าคือว่า,าตีลุงเอ้ามันชูนมูอไปบวกคือมูอไปบวกคือมือตีเนี่ยตีเรื่องจำชิ้มืเขียนข้างขวาหน้ามูอแล้วชิ้มือหนูไปเชียงเไย อ่นนี่เลยตั้งคือเป็นคู่ว่เป็นคู่ว่อันนี้นี่คืออ่าต้นสบับโดยภาษาลาวภาษาลาวต้นสบับแต่ว่าอันนี้ป .1 ป .1 .1 นี่คือแปลว่าให้น้องเพิ่นเฮียนเฮียนสะกดอ่าสระก่อนอันเจอเมื่อยจื้อสะกดเริ่มต้นเนาะโดยโดยอ่าสระป .1 ่อ่าสระอาสระเอโดยีไม่โทไม่กังนั่นแหละก็เอาโตที่เป็น

ออเด็กกเสียิวใส่ตะบอก็รู้สึกว่าิวคิวเขาหิวเขาหิวเขาิวเขาโดยโดยอ่าอันนี้ก็คือแบบมาพี่มาพี่เบามาพี่เจ้าน่ะโอ้ยเอาสบายดีสบายดีเจ้าอันนี้นี่คือพี่น้องอันนี้นี่คือเสียัยเพื่อนกอนอนระว่างทีมงานลงไปเนาะเจ้าก็คอยสอนเพิ่นไปน้ำเลยก็สอนอีลาไปน้ำมาเถื่อน่าเถื่อนใหอาจิมีรางวัล ให้ได้บ่าไว้มาเลี่ยอ่านได้เต็กะก๊กมีนังวันไหนเ <c oughs> จ้าต้องเอาใจใส่ได้เขาทำอะไรนี่ว่าเจ้าบอกเมื่อนั้นได้อยูย่แล้วอีกหรือเจ้าบอกว่าให้เราอ่านเราคอยอ่านมาได้เป็นตัวแต่ว่าคอย ยำไปยำไปยำไปยำยำตลอดเลยคอนี่ผู้ที่บิดคอเป็นแรงเนาะเนาะยำเนาะอ่านแต่ไรอ่านอเป็นยำยำแล้วว่ลืมลืมบ่ได้คอสิบ่ให้เพิ่มอีกให้เขียนเป็นอีกโดยองละเขียนเป็นแม่นอเขียนเป็นโดยอาจจะคอเียนฮู้ไปเยแม่นๆๆๆแบบนั้นต้องแบบนั้นมันต้องเราบ่ยังบ่ฮู้ปานดแม่นเรายังบ่ฮู้ปานดนี่แหละแบบนี้แหละว่าจต้องการนี่เอาเบิ่งให้บ่เบิ่งแบ่เสียงอ่านี่แหละนี่ตัวนี้บ่แม่นแม่นแหละตัวนี้เนาะแม่นแหละเล่มเดียวนี้ครบจบ แน่นเล่มปุ่นึงอ่านตัวเดียวบัดนี้อ่านได้พอเต็มหูเพอะโดยอ่านอะไเต็มหูเพอะโดยโดยบอกไงว่าอ่านตามรูปมาเลยนี่เนาะแบบนี้บขัน่าชิพูมาเพิ่มเพิ่มเป็นแล้วนี่เพิ่นให้เพิ่นมาอ่านอีกอันนี้เพิ่นได้แม่นแหละอ่าเขียนตัวเลยบัดเขียนเอาเองบัดนีิโดยพองสละไส้เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่ตัวเล่มนี่แหละสำคัญเริ่มต้นเรื่องาหเ่ด้วยอ่ะโดยตัวนี้นี่ต้องฝากเจ้าไว้ได้บัดนี้ฝากไว้ขันมาเนียเอ้าให้ได้อีกนี่เนยก็เอาได้พอได้มี เออนั่งคิดน้ำใจเข่าชานทิ่มใส่เพื่อนปิ้นผมแน่นอนว่าเชียงเนาะฮ่าสำหรับเชียงนี่ก็หายนองเพื่อนสุดก้เขียนชื่อนี่ได้เรียบร้อยโดยโดยโดยเอาลักลักได้นี่คันเท่าแล้วนี่เขียนชื่อเจ้าอยู่นี่เป็นยังไามัเนี่เป็นมะลุเป็นเนาะไปวันนี้ให้เพิ่นตื่นเนรถวันนี้คู่ให้เพิ่นตื่นเนาะอ่านให้เพิ่นฟังเนรถวันนี้เด้อพยายามก่อนนี่ก่อนนี่จะฮอดเปิดเทอมเนาะโดยเขียนใส่ผ้ามือเนาะโดย เท่าไรเอ็ชิ้กันนี่แบบนี้เลยนี่โดยเสียงนี่นี่บึ๊กดีแบบนี้เลยโดยย่างไปอยู่ใสกับบุเฮียเอ๊ะมึงยึกชื่อเขาเอ๊ะเบิดมืออยู่นี่โดยเบิดมือนี่โดยมือไม่เขียนไม่ยิกบ่แต่ว่าหามเขียนเสน้าได้มาชิลึกบล็อกบล็อกโดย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 ฮี๋ยวจากมาชื่อผู้ตู้ไม่ตู้ชื่อพี่น้องแต่ละคนเนาะอ่าเต๋อ เาะอารฝากนเด้อว่าเด้อฝากนะฮะสอนเพิ่นนี่คือหือเตกือแตนแท้นีเดี๋ยบอกได้ว่าอยากเป็นครูได้ได้คาทำคาเฮียนอีกอานได้คาน้ามคาในเด้วพี่น้อง้ยเบิ่งข้าของฝากเจ้านี่เอาังน้บาน้าคาสอนน้องนเพื่นเฮียหนึ่งซโดย สะอไผบ่อลุงเาะแไผแล้วหันเจ้าชรเนาะคอยกันน้ำวันนัก้ำวันน้ำใจมาชามาเบิ่งน้ำกันโดยมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องซีน้วยเงินนี่ยักนี่ลุงน่องน่องแลีวหัวน่องแลีวหัวเอามาแบบจกีเลยจีเดียวกันเลยจ้ะเอาบักละโดยของเวนของบุเชียนโดยให้น้องเลียวเพิ่นซีโตมันอันแบบแบบมันเป็นขอบเลยมันโมมีจักหน่อยจักใหญ่แต่ว่า อ่าเพื่อมันเพื่อมันยืดนอกประตูเนาะเพื่อมันยืดโดยเอาส่งไงวะในมิไซได้หันใหญ่เป็นบ้าวเลยมีแตช่องนอกมิเตช่องนอกโอ้ยโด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 ยเฮ้ยเถอะเป็นคุณคู่ดีบ่เฉียงเจ้ามันนี่นะรอได้ดูเมื่อเหัอนะบ้าเมื่อยหัวเตกพวักพี่น้องเอ้ไดงเอาจริงเอาจังนะพี่น้องไมยว่าที่นี่กะตั้งใจห้ามเฮียนนะลูกเด้อ ให้ลุงเจ้าเนี่ยหละเพิ่งคนสอนคาดว่าชนดีชนยังเพิ่นมีน้ำวัดให้แต่คอยบอกๆเรา่าแม่นยังตอนนี้เนะี่ยคือแบบว่าให้ใหใหอันเบิ่งเบิ้งอันนี้ก่อนแมน่นเนาะมาเทื่อหน้าคาดว่าเพิน่นเออน้องเพิ่นอ่านได้ย<ด>ังไ,<ด>ได้แล้วนี่ก็อ่าอย่าเก่งกูลุงไหนเดี๋ยลูกเอ้บางเทือ <c oughs> เ่อกกลุงอายได้บางเทื่อก็ได้เนาะโอเยียงเอ้าเก่งกูลุงขนาดดีแล้วปึ๊บคือลุงนี่ก็ไว้กันได้เอาทั้งนี้ทั้งนั้นกันเนาะ จุดประสงค์ก็คือเมื่อนี่ก็คือมาบอกบักล่ะเที่ยวนี้น่ะเบาพาเจ้าลงหรอกลูกไอ้เพราะว่าเพิ่นอยากไปน้ำลุงเมื่อวานเนี่เพิ่นขอไปน้ำเพิ่นขอไปน้ำอยากไปสวรรค์น้ำแต่ว่าไปเที่ยวนี้มันไปไ่ได้เพราะว่าเขากะยังมีภาระต้องเฮตุกอนุกเจ้าเยียนหนังสือน้ำน้ำเบาเจ้ากอน้ำลุงเจ้าก่อนลูกเด้อให้เป็นกอนเนี่ยเที่ยวนามาขันซื้อที่ซื้อทางได้แล้วลุงสิโทมาหา มักล่ะครับเมตู้ลงไปเอาตามละขั้นตอนก่อนตามละขั้นตอนก่อนพี่น้องอันนี้ก็ไม่ต้องย่านนกบุกไปวา่าว่ายันไม่ได้ลงไปเนาะจริงเนาะเพิ่นก็รับปากรับมันสัญญาเรียบร้อยเชื่อใจเชื่อใจเชื่อใจร้อยด้วดยบด้คิดว่าดจิตตัวไป,ไปคลายไปเฮ็ดหัน่นเฮ็ดนี่ไปบุญญาบ่บบุญญาณเชื่อใจได้ขนาดนลุงแบบเชื่อใจลุงเนาะได้ขนาด เชื่อใจในอันความเปอร์เซ็นต์น่ะเชื่อใจลุงไปลเท่าใด100% 100%มันได้เลยดูลุงเลยโนบ่ลุงตกใจว่ารถลุงกะะบ่มีบ่มีเผื่อไว้จังีเลยเผื่อจักกยังเนาะโดยกยังพอได้แบบว่าเฮาสบายใจแน่นะอนีเชื่อ100%คันเลี้ยงบ่ดีอีกแล้วบดนีเลี้ยงบ่ดีกโอ้ยลําบาก้คันบ่เพิ่นเชื่อ100%เมื่อกบ่กล้า สซียเฮ็ดยังพูดแล้วไอเสีย,ยงไง,งขันมาบน,นี้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกับว่าเรื่องอันนี้กับเรื่องทีงทางทางเกววาเนาะอเสียงเนาะเอาทีขั้นตอนเอาขันว่าได้ทีขันว่าตกเงินตกลงว่าเอื้อเพิ่นชื่อทีให้ปุ๊บแต่นุงสิโทรบ,บอกทางเจ้าเด้อให้เม็ตู้นี่กับร้านนี่เอาใบาสมุน้ครัวลงไปเซ็นเป็นชื่อเจ้ากับกระกละสองคนซื้อทีชื่อทางเนี่กับระหว่างการอ่านี่กันเพิ่นสเติมแต่งเรื่องคือหนึ่งซ่านเอากระจังว่ากันอีกเท่ีนึงเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่นก็อยากให้อันว่าอ่า น้องพนีลงไปเฮียนอ่าภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนภาษาลาวเขานี่แหละเอาภาษาลาวก่อนเราว่าน่ะเขียนได้ภาษาลาวก่อนคั้นว่าคั้นในระบบนี่น้องโบเก่งเนาะเพิ่นก็บยังให้มาสอนพิเศษนอกระบบมาเนี่ยเอาเสียงแต่ว่าอ่ามีไผ่คู่ก่งๆแน่ก็ให้สอนอ๋อแบบพิเศษเลยพิเศษเลยเพิ่นว่าพิเศษเลยกัอ่าเรียนทรายทรายกัจังว่าตกลงการเพิ่นว่าเจ้าเป็นคู่วะโอนี่น่ะเป็นคู่ได้ลุงเจ้าบริจากพิเศษพี่หยังบ่เป็นคู่พิเศษบ่เดียวได้ไพิเศษได้ข่อยกัน มือหนึ่งนี่คิดเท่าไรคิดว่ามือหนึ่งคันว่าคิดเป็นมือเอเจ้าคิดมือเท่าไรมือนี่อ่าบรวมเลยโดยสอนบัดมือเลยโดยโดยโดยน้าบัดได้กินโดยเอาจนท้องเปรแบบโดยโดยหุ่ดีเลยดีเลยโคชหาเซนไอ้บอดุงมือละหาเซนมาไล่ด้วยชักษาสิบเดือนหนึ่งสามสิบมือมือละหาเซนปอเหลือเลยสิบห้าล้านเอาคอยมีลูกมีเต้าเลยเก็บท้องเก็บไส่เพื่อจะไปขโมงขึ้นบานเอาเมื่อนี้นี่ช้อนช้อนช้ำนี่นี่ แล้วแต่ลุงสิให้ยเปนบ่นี่รออันนี้อันล่องทดสอบตัวเ e. องเมืองก่อนบ่เล่นพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นจริงบ่แน่ได้อนาคตเกิดตามนั่นแหละโตคันไล่ได้ดีคันไล่ได้ดีแบบนี้กับทงจิบล็อดล็อกยามคไล่หรอโดนๆยาวได้สิบอันนี้ซื้อก็ได้ได้ได้หันยาวยาวคอยเอกดูเอาทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะพอดีเอียนมามีเอื้อยฮักวาเสียงนี่แหละหรือว่าเป็นแม่ฮักของน้องเล้วเพิ่นก็เลยให้อ่า ลุงนี่อมอบนำจิตนำใจให้บ่เสียงใน่เด้อคนว่าจัะหาหกแสนพันบาทกับหกแสนเนี่ยเด้อโดยการสีบอได้สีสอนน้องเพื่อนนั้นีนชื่อกะนี่นได้อีดีบ่อหนิที่คอ,อยกะมื้อน้ามื้อน้าคอยกะสิเขียนน้ำสกุลน้องเพื่อนคอยกะดนส<แ>อ,อน <c oughs> แต่น้ำสกุลพ่อไม่นี้ซื้อซื้อยังได้หาหกแสนโดยโดยเอาเอาโอเคโอเคบอเซียงเง้ คือหน้าเช้าๆอยากลงน้ำลุงแน,น่เบิ<ด>่งนี่เนาะอยากลงบ่ลูกค<ด>ันผ้าไปเมื่อกี้ไปเลยปอห<ป> <laughs> นึ่งมาสำคัญเด้อคือลุงบอกสำคัญนี่กัญญานี่ต้องกินใช้เข้าบากๆหน่านะเป็นไดะไรดีขึ้น,นเด้อบ่ตกอคิดแล้วพี่น้องเพิ่นกินยาลุงเอาให้เมนตู้อยู่ด้วยลูกเด้อยายา<ด>ยายา,ยาแก้กเอ็กซ์เซี่ยด้วยเมนตูเด้อยู่งงโดย ยังลงมาได้ลูกละเที่ยวนาซะหรือว่าเที่ยวต่อๆไปไปตามขั้นตอนนั่นลูกเด้อเบืองหน้างานก่อนเบืองหน้านนงนานก่อนคือว่านี้ก็คือให้ลุงเจ้าสอนเจ้าก่อนให้เป็นหนังสือก่อนแล้วก็เฮาลงไปขันพุ่นอยู่พุ่นอยู่พี่พอได้แล้วเนาะลงไปพุ่นโบกเกง่งก็เฮาก็เรียนพิเศษเอะะะาะภาษาศึกษากับช้อ,ชอนเพนิพน่นมาช้อน,น,นเนาะเนาะว่าสิเนาะมันบ่ได้ยาก อ่ะแต่ตัวนี้นี่คืออันนี้นี่น้นำจิตน้ำใจทั้งเอืเ่อยเรามือยใบตีนต่ผีโดยฮอดพูดหัดเข่งมือได้เลยอ่าเอื่อยดินลี่พี่บัวเ,เชียงเอ้ผู้ใหญ,ญ่ใจดีหรือว่าเป็นอเอื้อยฮักของลุงนี่แหละหรือเป็นแม่ฮักบวกละเพิน่นเพิ่นก็เอ้ามอบเงินในบาวเ,เชียงนี่เด้อประเสรนว่าพอได้ซื้อระหว่างการเดินทางหกแสนกีบหรือว่าหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้าบัวเชียงอ่ะโดยได้เด้อเนาะโดยทางเอื่อยดินลี่เนาะแม่นือว่าเล็นของทาง เมนบุกระแมนโอ <ฮา S 2> <ม>้น้อยอ่ะกับเสียงเด้อพี่น้งนองเนาะก็ต้องขอบคุณขอบคุณทางเอยดินดี้นะคนอยู่ทางต่างประเทศเนาะดูโดยอยู่ทั้งต่างประเทศอยู่แคนาดาโดยอยู่แคนาดาเนะ <No. S 1> าะโดยเงินจำนวนนี้ก็จะไปเติมน้ำมันใช้จ่ายใ่้ยูสกินในระหว่างการเดินทางมาโดยไกลพี่น้อยอ่ะ uh, ขอบุกขอบใจตลาดเด้อเนาะให้อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจนอนดับกับคอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นกับคอให้ได้เงินแสนเงินด่าน อ่ย่างไรก็ขอให้อยู่ดีมีเฮงกันเพื่อสุขสุขคนเนาะเดีทั้งและภายในครอบครัวของทั้งอ่าเอื้อเพื่อโดยเนาะสาธุเอาไปปะเลยได้หรือเปล่าให้มาหนิเถื่อนเลยเอาสบายดีพี่น้องในลูกหลานเด้อสบายดีโดยตั้งใจเฮียนหนังสือเด้อลูกเด้อคันอยากเก่งนี่ต้องกันนี้บุคือบุคือละอาชนเผ่าเนาะบัวเชียงเนาะคือคนในเมืองอียังแบบจังหวัดเจ้าบ่าไข่ไหวไหมจักบัเชียงคือกันบ้าไข่ไข่ ไอ้สาเมื่อนับไข่กันได้ไปเชียงกันด้วยด้วยอาแม่เมื่อเด้อแม่เด้อพ่อเด้อเมื่อเด้อเบาเด้อน้องเด้อเบาสบายดีสบายดีอันนี้นี่คืออ่าผักน้ำลุงเพลินไหวเนาะไปเชียงเนาะไอ้ขุมลูกกะอยากเก่งกัเฮียนเอาน้ำเพลินเด้อลูกเด้อเดี๋ยวขึ้นมาเท่าน่าเฮากระสีมีน้ำจิตน้ำใจให้เจ้าเฮากระเบิ่งผลงานก่อนอ่าช้อนบอดีช้อนบอดด้โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่าชาดยึดคืนเนาะไอ้เข่าชาดนะได้โดยอยู่ดีมีแห้งเด้อโดยโดยโดยเมื่อในลูกหลานเ้อมากอดในเทื่ยนึงไหมเออพี่น้องเลยชนิดกันเอ้ยคิดทอดลุกมาเมื่อนี่คิดทอดลุกมาคิดทอดคิดทอดโดยคิดทอดพอพาะเพิ่นคิดทอดอยู่บ่คิดทอดคอเออคิดทอดและเพิ่นบามนี่แหละโดยเอ้าพี่น้องเลยอันนี้กะอ่าว่าง่ายๆกันในอนาคตกับลุงกับน้องเพิ่นกับจี อะไรหักแพงแบ่งปันกันต่อไปบางเทืีนในอนาคตกับศิษย์อาศัยไพ่เพื่อกันก็มีนะพ่อเนาะตอนนี้ก็อ่าพระราตั้งใจยามมือเส้ามาตื่นมาแล้วก็แปรงฟันมาแรงกินข้าวกินน้ำ้วก็แปรงฟันกินยาแล้วยดุเด้อทำความสะอาดร่างกายเทานี่แหละเสื้อผ้าหน้าแพทก็ซักใส่ชุดนี่กันรอไปพี่น้องใครแต่ละชุดนี่พอทำบารดามักกว่าแม่โดยโดยโดยลุงมาปพาได้ได้หมนี่นะ Um> ไปได้ไหมโดยตั้งใจเฮียนนะลูกเด้อฮะพี่น้องเอ้ยเมื่อไรเลยแม่เด้อสบายดีสบายดีฮะเวอดสุขสุขคนพี่น้องเอ้ยมืัอนี้ก็โดยยาหน่กคั้นเก็บเก้าปวดหัวก็กินคั้นบวเป็นยังก็บว่ต้องกินยาที่เอาให้นั่นก็ได้โดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลุงก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบมโหสถใจพี่น้องเด้อที่เข้ามาเป็นกําลังแรงใจเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ สิ่งสําคัญก็ขอขอบคุณของคุณเออร์ลินลี่พี่น้องที่ให้ลุงมาเป็นสะพานบุญให้ยบาลเสียงเนาะพี่น้องอะไรก็มา,าซื้อส่งนายส่งอังนนี้มาให้ยบกักหลานํำหาลูกชายเพื่อน,นี่แหละพี่น้องเอ้ยรจากใน,นก็ขอให้เออร์ลินลี่และก็เอื้อยนูรักและก็เอ,อื้อยลุจิลาทางสายสัพพันธ์ลายไทยเบลเยียมพี่น้องก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจสิ่งสําคัญก็คือเอฟซีบัดสุข,ขุสุขคนจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ ลำล้ำเรื่้ยเปิดสกูุขคนแล้วพี่น้องเด้อไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้บายบายสวัสดี